ความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีด้านยาวเท่ากันสองคู่ และมุมระหว่างด้านคู่ที่ยาวเท่ากันมีขนาดเท่ากัน แล้วสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการ ตัวนี้ เราจะพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ดี กับสามเหลี่ยม ซี ดี บี เนี่ยมันเท่ากันทุกประการ ก็ขั้นแรกก็แยกก่อนว่า อันไหนเป็นสามเหลี่ยม เอ บี ดี ตัวนี้ สามเหลี่ยม เอ บี ดี ก็คือสามเหลี่ยมสีเหลืองที่กำลังระบายสีอยู่นี้ สิ่งที่โจทย์ให้ก็คือไอ้ที่มันเส้นขีดๆนี่แหละที่เราได้เรียนมาจากวิดีโอที่แล้ว เส้นขีดๆนี้ความหมายคือมันมีขนาดเท่ากัน แต่เราก็ต้องแยกว่าไอ้เส้นขีดนี้เนี่ยมันเป็นขีดของด้านหรือมุม จากรูป เอ บี เท่ากันกับ ซี ดี เอ บี ของสามเหลี่ยมเหลือง มันจะเท่ากันกับ บี ซี ของสามเหลี่ยมขาว ความหมายก็คือด้าน เอ บี เนี่ยมันมีความยาวเท่ากันกับ บี ซี ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือมันอยู่ในรูปอยู่แล้ว โจทย์กำหนดให้แล้ว ต่อมาสิ่งที่สองที่โจทย์บอก ก็คือ มุมนั่นเอง มุม เอ บี ดี กับ บี ดี ซี มันเท่ากัน ตัวนี้ มุม เอ บี ดี ก็คือมุมนี้ มุม B นั่นเอง แต่ว่าเป็นของสามเหลี่ยมเหลือง กับมุม D ที่มันเป็นของสามเหลี่ยมขาว มันจะมีขนาดเท่ากันตามที่โจทย์บอกมาเป็นรูป เราก็จะได้ด้านเท่ากันหนึ่งคู่ แล้วก็มุมที่เท่ากันหนึ่งคู่ ทีนี้ไอ้ด้านมุมด้านเนี่ย มันจะต้องเป็นด้านสองด้านที่มันมีมุมอยู่ตรงกลาง ทั้งสองรูปที่มีขนาดเท่ากัน มันถึงจะใช้ได้ ทีนี้เรามีแค่ด้านแล้วก็มุมไง เราขาดอีกด้านหนึ่งที่จะมาประกบมุมเนี่ย เราขาดอีกด้านหนึ่งเท่านั้น เราก็ต้องหาว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันคือด้านไหน จากรูปตัวนี้ เราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมทั้งสองรูปเนี่ยมันใช้ด้าน ดี บี ด้วยกันอยู่ ด้าน ดี บี ตัวนี้เราจะเรียกว่าด้านร่วม ความหมายก็คือเป็นด้านที่ใช้ด้วยกันของสามเหลี่ยมทั้งสองรูป หรือใช้กับรูปอื่นก็ได้ สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม ขอแค่มันทับกันอยู่เนี่ย เป็นเส้นเดียวกันเนี่ย เราก็จะเรียกว่าด้านร่วมทั้งหมด ก็คือเส้นเดียวใช้ได้สองรูปเลย ยกตัวอย่างตัวนี้ ถ้าเรามองเป็นสามเหลี่ยม เอ บี ดี เราก็จะได้ ดี บี มาใช้เหมือนกัน แบบนี้ตามเส้นแดง ก็คือเราใช้ ดี บี อยู่ ทำนองเดียวกัน ถ้าเป็นสามเหลี่ยม บี ดี ซี เราก็จะใช้ด้าน บี ดี เหมือนกันด้วย ตัวนี้ใช้ด้าน บี ดี เหมือนกัน จะเห็นว่ามันใช้ด้านเดียวกัน ซึ่งไอ้ด้านนี้เนี่ย คือเราดูมุมอยู่ใช่ไหม เรามีด้านตัวแรกที่เท่ากันแล้ว ด้าน เอ บี ที่เท่ากัน เรามีมุมที่มันเท่ากัน เราขาดด้านมาประกบปิด ซึ่งไอ้ด้านที่ประกบปิดนี้เนี่ย มันดันเป็น บี ดี พอดี แปลว่าเราได้แล้ว เราได้ด้านสองด้านแล้ว แล้วก็มีมุมตรงกลางแล้ว ส่วนของอีกรูปหนึ่ง ตัวนี้เรามีด้าน ดี ซี ข้างล่าง สี่เหลี่ยม ไอ้สามเหลี่ยมขาว แล้วก็มีมุมอยู่หนึ่งขีดอย่างนี้ เราขาดด้านที่มาปิดมุม ก็คือด้าน บี ดี นั่นเอง เพราะงั้นเราก็จะได้ด้านสองด้านที่มันยาวเท่ากัน แล้วก็มีมุมที่มันอยู่ตรงกลางเท่ากัน เพราะงั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็จะเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้าน ก็จะได้สามเหลี่ยม เอ บี ดี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ซี ดี บี แบบด้านมุมด้าน